พอเหตุใดตาจ้อยถึงจะโดนฟ้องโอ้ยมันกับฟ้องไปเบิร์ดนั่นละอีมาลี่น่ะนะ ก็ฟ้องไปหมดแล้วฟ้องได้มันฟ้องหมดแหละ ปากก็บอกอุ้ยไม่อยากมีเรื่องกูขินมันเลียนฟ้องคนตัวถีบตัวแดดเป็นร้อยพูนะ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะไล่ฟ้องชาวบ้านไล่ฟ้องผู้นั้นผู้นี้เป็นร้อยแล้วค่ะ เออ คนอื่นน่ะเขาไปหลายเป็นดาราผู้หนึ่งเขาไม่สนใจเด้เขาไม่จะรับรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ขัดผู้ใดมันเกินไปเขาถึงสิฟ้อง แต่อีนี่ค่ะนอกจากไม่ฟังคำวิพากษ์วิจารณ์แล้วนะคะกูฟ้องอย่างเดียวเออจ้า เพราะฉะนั้นแม่แม่เวลาเม้นต้องระวังนะจ๊ะเวลาเม้นต้องระวัง กลับมาอีกแล้วแต่มันว่าตาจ้อยกับน้องบออยู่ด้วยกันคนในรู้เบิดแต่เขาบอกเว้า คนฮักก็มีคนซังก็มีมันว่าเห็นช่องบอกเปียกเอามาลง โอ๊ย อยากเสียวอันนั้นอยากเสียเอาตาจ้อยเป็นผัวที่มึงน่ะนะ เฮ้อ อยากเอาตาจ้อยเป็นผัวแล้วตาจ้อยไม่เอามึง โอ๊ยสภาพ สภาพค่ะ ตาจ้อยเขาจะอยู่กับใครก็เรื่องของเขาค่ะเขาก็มีชีวิตส่วนตัวเขาเขาก็มีชีวิตคือกันค่ะเขาบ่แม่นพระอิฐพระปูนนะเขาสิมีนะ เฮ้อสิมันยากเองน้ำเขาแท้ เขาไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่วันวันหนึ่งเขาสร้างแต่ประโยชน์เขาสร้างหาเงินให้ผู้นั้นผู้นี้เล่นดันพักดันผู้นั้นผู้นี้มึงสิยากเองน้ำเขาแท้ อีห่านั่นก็ได้ โอ๊ย ถ้าตาจ้อยสิเมียเมียมีผัวมีไปเลยจ้า ให้เขามีรถ แล้วเขาทำอะไรผิดเขามีตอนเขาโสดถ้าเขาจะมีมันก็เรื่องของเขา ใช่ไหมล่ะ โอ้อีอีคนมันแสบมันอย่างนั้นก็อู้จักกะอีหยังเนาะ อยากรู้จัง เจ้าของช่องอยากรู้จักเจ้าของช่องเด้เจ้าของช่องมันคือติดจอบผู้ใหญ่บ้านพูดกันแล้ววะนี่ เออแต่เขาว่าเอาแล้ววะ โอ๊ย พอจะบอกเลยมันมีมันมีอีตัวหนึ่งอะที่อยากจะกิน ตาจ้อยมากแล้วทำมาเป็น สนับสนุนทำมาเป็นโน่นนี่นั่นหูไปบอกว่าคนอื่นจังสี่จังจัน มันว่ากูบ่ฮู้ เอ้ย บ่อยากเว้าซื้อ กูบ่อยากเว้าซื้อจ้า ใจกูเว้าเถอะขัดกูเว้าแล้วมึงสินาไง อืม ทำไมโอ้ยเจ้าผู้ใหญ่บ้านเอ้ยเขาถึงตัวผู้ใหญ่อันผู้ใหญ่บ้านเขามาเรียนน้ำ พุ่นเลียนเลียนไปก้อปะก้องพุ่น อือ เรียกมันว่ากูบ่หูเนาะหาขวามึง อยากจะกินเขาคัก เฮ้ยตอนแรกกูก็สงสารอยู่ไปไปมากๆกูว่าอ้าวอีนี่บ่แม่นแล้ว ตอนแรกนี่ตอนแรกนี่สงสารอยู่เด้ ตอนแรกนี่เป็นทรงแบบอืมตอนแรกมันทรงมาแบบบินนะ พอนานๆไปนี่โอ้โหโอ้อีนี่มันอยากจะมาจับเด็กนี่หว่า อีนี่มันอยากมาจับเด็กนี่หว่า อ๋อรู้แล้วค่ะอีคอไม่ใช่ ไม่ใช่ เว้ามารู้เลยว่าไผใคร เมียนมาผู้ใด เมียนมาผู้ใด ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเรียกกินอยู่เด้อ ทำไมบ้านผอไม่รกสะอาดสะอ้านเกินเออสิเนาะคนสะอาดสะอ้านเนาะคนอาบน้ำสระผม เออ ขอโปกหน้าผากก่อน ถ้ามาเป็นจางภาพดีเว้ยอยากจะกินเขาสิเจนสิว่า ไปตะไปไปอุ้ยเขาหาเขา ผู้ใหญ่บ้านเขาบ่เอาเขาก็หูอยู่ดอกเขาก็ เขาก็เบ้าเขาก็ เทคแค่ เขาก็บอกเขาก็เทคแค่ คือสุคนนั่นละ ผัดมึงมันคิดเกิน แม่แปงของกล้องตี ไม่อันเนี้ยมันอันเนี้ยมันไม่ใช่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่แรก มันบ่แม่น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่แรก ฉันบอกเลยมันเพิ่งเข้ามา มันเพิ่งเข้ามาปีนี้แหละ มันบ่จอบบ่เจียมตัวเนาะเว้ยบ่เจียม เขาบ่ให้ความสำคัญบ่เล่นนำรู้รู้พอคิดไว้แต่แรกว่ามาแบบแปลกๆมารีฟ้องแต่ต้อยจริงจะบอกว่ามันก็สิฟ้องอีหลีตัวอีหลีมันก็ฟ้องไปเบิดน่ะ อืม แม็กกี้สวยสุดๆแน่ๆไม่ใช่ ตอน ตอนที่อันไม่ใช่นิกกี้เห็นไหม ไปไปฟินครับเทียแรก ไปหอมแก้มกันกับอันผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นไปเป้าประกาศไปบอกกับผู้นั้นผู้นี้อุ้ย พอเห็นแบบนิกกี้แบบหอมแก้มกันกับผู้ใหญ่บ้านพี่นี่โกรธมากพี่นี่แบบงอนกันเด้เครียด โทรไปวีนผู้ใหญ่บ้าน มึงเป็นไผ่ มึงเป็นไผ่มึงสิโทรไปหาเขามึงมีเบอร์เขาโดยตรงเหรอ มึงไม่เบอร์เขาโดยตรงที่กูถามก่อน เนี่ยพี่โทรไปวีนผู้ใหญ่บ้านเลยอะทำไมทำแบบนี้ หลงตัวเองจะหนู หลงตัวเองแท้ หลงตัวเองมากแบบมโนมโนไปแบบ โอ้โหอีดอก เบอร์บอกแล้วเบอร์ผู้ใหญ่บ้านว่าเป็นผู้ใดก็จะไปเอาได้ดิ โอ้ แล้วไปบอกคนอื่นอีกนะว่าแบบเนี่ยถ้าถ้าผู้ใหญ่บ้านจะเลือกคนที่จะมาเป็นแฟนเนี่ย นางนางคือแบบ top list number one เอาอี มึงอย่ามาโนค่ะอย่ามาโนค่ะ โอ้ สำคัญโตแท้หนู สำคัญโตแท้ โอ้ แต่ของกับว่ามันผู้งามปานนั้น โอ้ย แต่ของบ่ได้ผู้งามปานนั้นหนู มีเงินกับแมนอยู่แต่มึงกับบ่ได้ผู้งามปานนั้นมึงกับบ่ได้ไปโอ้เก่งกับมึงไม่ได้มีเสน่ห์ต่อเขาขนาดนั้น โอ้ เว้ย โอ้ยถ้าพูดไปนี่รู้หมดเลยนะว่าใคร ถ้าใบ้นิดนึงนี่รู้เลยว่าใคร เห็นมุมนั่งไลฟ์สดแล้วนะคะ ที่ผอ.ลงให้ดูบ้านผอ.สวยหรูมากกว้างขวางขอบคุณค่ะแม่ค่ะเป็นตาขี้เดียนเนาะคนแบบนี้โอ้เป็นตาขี้เดียนเลย ไผ่คะอยากใส่ใจ บอกไม่ได้ สังเกตเอา คอยอยากหูเด้อ ป่านนี้ต้อมเผือกเห็นงาน อยู่ในใจนะอยู่ในใจแหละ วันนี้ผอ.เก้าผมดูดีจ้าเรียบร้อยดูสวยงามขอบคุณค่ะแม่ค่ะถ้ารุ่นนั้นอย่าเสือกหนู <laughs> ถ้ารุ่นนั้นอย่าเลือกหนูเลยยายเฒ่า เออทักทายจากลูกสาวสวัสดีค่ะแม่นวยค่ะทำไมผอทำท่าทางเหมือนมากคะ <laughs> เพิ่งเอ่อเข้ามาปีนี้ก็อยากกินเขาเนาะ บัดคอยเฝ้ามาอันแต่เขาบ่ทันได้อัน อันปะกับเมียพุ่นข่อยยังบ่อันได้กินอยู่ <laughs> ใช่ไหมแม่ตาหนักเรายังไม่ได้กินกันเลยอ่ะแล้วมึงจะมาปาดปาดหน้าเค้กไปเหรอ มึงผีบ้าตี เออมึงสิมาปาดหน้าเค้กสิบ่ได้ <laughs> มึงสิมาปาดหน้าเค้กแบบนี้บ่ได้ เออ กำลังเดือดเลยคุยเรื่องอะไรเนาะวันนี้ <laughs> ที่ป่าทาเลยแม่นะคะผอเรานึกไม่ออก อืม มันบ่เจียมโตบ่เบิงเจ้าของเป็นไผตาจ้อยเป็นไผ ตาจ้อยสิลงมาเล่นนำ เขาก็ดูแลเหมือน เอฟ ซี ทั่วไปนั่นแหละ เขาดูแลเหมือน เอฟ ซี ทั่วไป นะ เอ่อบ้านลูกสาวสวยสะอาดมากขอบคุณค่ะแม่ค่ะ เอ่อ สวัสดีจ้าผอมานานหรือยังเขาเป็นเนื้อคู่กันจ้าศีลเสมอกัน ให้เขาเจอคนดีจะได้มีพลังใจในการทำงานป้า ดีใจจนน้ำตาไหลใช่ข่อยรู้เด้อผอว่าไผ เงียบหูแล้วเงียบ ในนี้มีคนตอบถูกด้วย ฉันบอกเลย ในนี้มีคนตอบถูกด้วยว่าใคร ไปหาอะไรอ่านเอาเองแต่ฉันเบาๆรู้แล้วก็ไม่ต้องพูดด้วย มีคนตอบถูก รอคิวถัดไปเด้อต่อแถว แม่ เขาคือสิไม่ได้กินหรอกเขาคือสิได้นั่งเบิ้งซื้อแหละนะแม่สนั่นเราจะไม่นั่งดูอ่ะเราไม่ได้กินหรอก <laughs> จะเอาเงินไหนบักลาบักลาเอาเงินอีกบ่ลูก <laughs> งานนี้ต้องมีการแบ่งเค้กแหละพอใช่มันต้องมีการแบ่งเค้กนะแม่วิภานะ เออสวัสดีค่ะผอบ้านสวยงามเป็นระเบียบขอบคุณค่ะอ้าวขอขำแป๊บ มาทันพอดีสวัสดีค่ะแม่ตาจ้อยบอกคิดหยังดอกอีเท่าคิดไปเอง อ่ะมันคิดไง มันคิดไง พอบอกมันไปต่อแถวก่อนจ้าอีดอกมึงมึงมึงจะมาปาดหน้าเค้กพวกฉันไม่ได้จ้า นี่ ซุ่มฉันนี่โอ๊ย ผ่าตั้งแต่คลอดออกมาพุ่นน่ะ